สวัสดีแม่สวัสดีครับวันที่6เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีพี่ๆทุกคนสวัสดีแม่ทุกคนเข้ามาแล้วฝากนะครับยินดีต้อนรับสู่เพจ ไม้เอกด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย1แชร์2แชร์ฝากแชร์เพื่อไม่สนับสนุนก็แชร์ไม่ ผิดกฎหมายไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วครับกดไลค์กดแชร์ด้วยขอคนละ1แชร์แชร์เสร็จแล้วครับกด1ขึ้นมาเพราะว่าช่วงนี้ปิดกั้นการมองเห็น เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยแม่ใครแชร์ตรงนี้ใครแชร์ได้นะแชร์ให้ด้วยนะครับใครแชร์ไม่ได้ก็ไม่ต้องแชร์ดูเฉยๆนะครับ สวัสดีกับ70คนดูครับใครแชร์ได้แชร์ให้ด้วยเอาวันนี้ผมบอกเลยนะเบี้ยแก้นะ แย่งกันเลยเดียวอ่ะ เบิดแล้วครับผมบอกเลยว่าเบี้ยแก้ต่อไปนะ ราคาดีดแน่นอนราคาสูงแน่นอนตอนนี้ที่วัดไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นระวังนะครับระวังของปลอมของผมของแท้แน่นอนนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นกำไลเสือนะครับหรือว่าจะเป็นกำไล อันนี้จะเป็นกำไลเสือมาใหม่นะครับลายเสืออันนี้จะเป็นกำไลหินหยกแล้วก็เบี้ยแก้ตอนนี้ เดี๋ยวผมซีบอก รอบนี้ผมจัดส่งของวันเสาร์นะครับ เพราะว่าออเดอร์วัตถุมงคลปู่หลวงปู่ศิลามาหลายอยู่ขอบคุณออเดอร์นำเด้อ ตอนนี้ของเหลือบ่หลายแล้วครับ เบี้ยแก้นี่นะ ใครเจ้าก็เอานะฟังดีๆครับ ใครเจ้าก็เอา นี่แหละ83คนเนี่ยแย่งกันเลยเหลือแค่3เส้น บ่แมนพูดผิด เบี้ยแก้เหลือแค่3ชุดครับปล่อยราคาเดิมวันนี้ใครเจ้านะ F เลยแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย3นี่แหละ84คนดูเนี่ยใครอยากได้459รหัสบอใบไม้98จบ มีเหลืออยู่3เส้นเบิดแล้วเบิดเลย หมดแล้วหมดเลยครับ F มี3เส้นครับเมื่อวานนี้แย่งกันโอ้โหจนระบบลวนครับเมื่อวานนี้ แย่งกันจนแบบข้างไปเลยไหมเหลืออยู่3เส้นครับหมดแล้วหมดเลย ถ้าแพงก็ต้องซื้อถ้าคิดว่าถูกเอาไปมี3เส้นรอรถใหม่แม่เพราะว่าตอนนี้หมด เบื้องดีๆเด้อแต่ผมบอกเลยเบี้ยแก้ขึ้นราคาแน่นอนคนเอามากดราคาแน่นอนครับเพราะว่าอยู่วัดบ่มีแล้วตอนนี้จะเหลือกำไลลายเสือแล้วก็กำไลหินหยก วันนี้จะปล่อยในราคาแบบ ใครดูไลฟ์สดนี้ก็ถือว่าโชคดีไปเพราะวันนี้ผมจะลด กำไลเสือจาก399วันนี้ฟังดีนะกำไลลายเสือที่ผมไปเอามา ต่อเลยนะ ขนมไทยงวดที่แล้วนะครับออก593กับ42ก็ ลดความครับ7บ่มาเลยแล้วสายด่วนให้52มันออก42ก็เสียใจอยู่นะครับเพราะว่าสัญจรงวดนี้ไม่ชนะครับศูนย์ถามว่าศูนย์บ่ศูนย์เพราะว่า มันเดายากนะครับสัญจรตอนว่างวด วันที่16ที่จะถึงนี้เลขออกวันอาทิตย์กำลังวันมี1มี4มี8นะครับแล้วที่ผมบอกไปต้นคลิปว่างวดนี้ เลขเด่น4ตัวมา1ตัววันนี้ผมปล่อยแน่นอนอันนี้คืองวดที่แล้ว อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับ แบตผมสิเบิดแล้วเด้ อันนี้คืองวดที่แล้วครับอันนี้คืองวดที่แล้ว งวดนี้ครับเลขออกวันอาทิตย์ กำลังวันมี1มี4มี8ครับ เลขเด่น4ตัวมา1ตัวงวดนี้นะจะ มี3ครับ มี5มี9แล้วก็มี8 3598ครับ3598ผมก็จะเอามาจับเป็นตัวเด่น2ตัวแล้ววันนี้ เฉพาะในไลฟ์นี้นะผมจะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ งวดนี้ผมยังไม่บอกก่อนว่าผมจะฟันตัวไหนแต่ผมบอกเลยว่างวดนี้ที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่างวดนี้นะครับ5กับ9มันเด่นมากครับถ้า แล้ววันนี้ผมก็ทำคลิปเรียวลงไปแล้วนะครับทั้งในต่อแล้วก็ในเพจใน Facebook เพราะว่า9มันค่อนข้างเด่น9มันออกทุกงวดครับมันเพราะว่าปีนี้เป็นปีของ พญานาคแล้วก็เป็นปีมังกรทองนะครับ9มันมาดีมากแล้วงวดหน้ามันจะมาอีกไหมถ้ามันมานะครับก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ เลขท้ายไว้ ผมคิดว่าถ้า9มางวดนี้น่าจะมาล่าง แล้วน่าจะมาหลักสิบ อันนี้แค่คาดเดาผมยังไม่ได้คำนวณนะถ้า9มาน่าจะมาล่าง แล้วก็มาหลักสิบถ้า9มาจะมี92 94 95 97แล้วก็98 94 95 97 98 94 95 97 98 94 95 97 98ส่วนถ้า5มาครับก็น่าจะลงล่างแล้วก็น่าจะอยู่หลักสิบเช่นเดียวกันถ้า5มาก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ที่มีเลข ถ้า5มางวดนี้ครับ ก็น่าคิดว่าน่าจะลงข้างล่างอันนี้เป็นแค่คำนวณเด้อบ่ฮู้แต่ว่าก่อนจะมาไลฟ์เนี่ยนั่งดูมาแล้วครับ5ค่อนข้างเด่นสำหรับ เลขออกวันอาทิตย์บอกเลยครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมา5ตัวไหน50 51 52 53 54 55 6 57 58 59แต่ถ้าจะให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็จะมี57กลับด้วยก็ได้ครับ57 75 58แล้วก็85 59แล้วก็95อันนี้5อันนี้ก็คือเลขเด่น4ตัวมานะแต่ถ้า3มาครับ ถ้า3มา มันออกวันอาทิตย์ 31นี่ตัดออกครับเลขไม่เป็นมงคลยังไงก็ไม่ออกไม่มาครับ3113ถ้า3มาวันอาทิตย์มันเด่นสุด คือ โดดๆเลยครับถ้า3มาวันอาทิตย์โดดๆนะก็จะเป็น38แล้วก็83 38 83แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวรองก็จะเป็น3553 3553นี่ก็สวยเพราะงวดที่แล้วเราก็ให้53เป็นสายด่วนหรืออีหยังนี่แหละหรืออยู่ในชุดนี่แหละแต่บ่ยอมมา แล้วถ้า8มา8นี่มันไม่เด่น ถ้า8มามันไม่เด่นผมว่ามันไม่เด่นแต่ว่าถ้า8มันมามันก็น่าจะมาตัวกลับแล้วนะถ้า8มาก็น่าจะมา83กับ85 83 85 89แต่8ไม่เด่นแต่งวดนี้เด่น3ตัวนะจะมี3มี5แล้วก็มี9เด่นสุดคือ5งวดเนี้ย หาซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ที่ติด5ไว้ก่อน แต่ถ้าชอบ9คิดว่า9มาอย่างที่ผมบอก92 94 95 97 98 92 94 95 97 98 97นี้ต้องหาไว้ อย่างละชุดอย่างละใบ9779เพราะออกบ่อยมากแล้วหลวงปู่ศิลาบอกว่ากจกจครับกจก็คือ97แต่ว่า ผมบอกเลยว่า5มันเด่นครับงวดนี้สำหรับเลขออกวันอาทิตย์ มันเด่นมากๆเลยมันเด่นกว่า9อีก แต่ว่ามันจะมาตัวไหน50 51 52 53 54 55 6 57 58 59แต่ถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ก่อนก็เน้น57 58 59แล้วก็ซื้อกลับด้วย แล้วอีกตัวหนึ่ง5335งวดนี้ผมว่าบ่หลุดเพราะหวยบ่ได้สัญจร งวดนี้ปังแท้แต่ว่าบ่ฮู้สิออกตัวใดแต่คิดว่า5มาแท้งวดนี้นะ5มันเด่นกว่า9ครับ ไม่แน่ถ้าคำนวณออกมาแล้ว อาจจะไม่เด่นก็ได้9 อันนี้แค่คาดการณ์ครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะมาไลฟ์สดเนี่ยผมดูมาแล้วครับ มันค่อนข้างเด่น5มันเด่นมากเลยครับ มันค่อนข้างที่มันจะเด่นมากเลยสำหรับ5หวยวันอาทิตย์ มันเด่นมากๆแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงอ่ะ เรามาดูสถิติกันดีกว่าเนาะ ก่อนที่ผมใจนี่ แต่ใส่ใดๆก็แบบว่าคนเบื้องหลายแล้วนะว่าสิไปแล้วแบตเหลือโอ้ยแบตเหลือ 5% น้องไหนไม่รู้จักเลยแม่เห็นคอมเมนต์ตะกี้ น้องในบ่ฮู้จักเลย บ่ฮู้จักครับน้องในบ่ผมว่าเลยผมเป็นคนบ้านๆผมบ่ได้ เสพข่าวจังบ่ได้เสพข่าวแบบนี้ครับเพราะว่า <laughs> ผมเมื่ออยู่กับตัวเลขไหมผมอยู่กับตัวเลขบนมือไหมผมบ่ฮู้หรอกแต่ว่านอกจากว่าผมไปเล่นต่อๆนะแล้วผมซิฮู้ว่าอันนั้นนะไว้ออกวันอาทิตย์ เสียงหายนะสงสัยเขาปิดเสียงไปแล้วบ่เขาไม่ว่า อันนี้คือสถิตินะครับ0อันนี้คือเลขออกวันอาทิตย์อ่ะ1 1นี่มีน้อยครับ แต่0นี่มีปะปาย เรามาดูเลข2 2นี่น้อยมากเลยครับได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้เป็นเลข3ครับ อันนี้เป็นเลข4ครับ น้อยมากครับ อันนี้เป็นเลข5ครับเห็นไหมว่า5มาเยอะมาก5มาเยอะมากครับแต่ว่ามาบนเห็นไหมครับ5มาบน อันนี้คือเลข6ครับ อันนี้คือเลข7ครับ7หรือเปล่า คู่กันกับจับ5 7นี่คือ7อันนี้คือ8ครับ8ก็น้อย อันนี้คือ9ครับ เห็นไหม9มาเยอะมากครับโดยเฉพาะบนกับล่างนี่ ล่างนี่มี9เยอะมากแล้วถ้าแม่ดูนะสถิติ เลขออกวันอาทิตย์ นี่คือใช่ไหม บ่แม่นตี อ๋อดูผิดขออภัยนะ อ๋อปวดแขน ผมดูผิดนะขออภัยเดี๋ยวผมให้เบิ้งไหมผมว่าอายุมันคือมันแปลกๆอันนี้คือเลขออกวันอาทิตย์ ออกล่าสุดเมื่อวันที่1ตุลาครับออก20266ออกปีที่แล้วเลยเห็นไหมครับแล้ววันที่16เนี่ยที่จะถึงเนี่ยออกวันอาทิตย์อีก เรามาดูกันว่าเลขออกตัวไหนบ่อยที่สุด อันนี้คือเลข0อันนี้คือล่างอันนี้คือบน3ตัว อันนี้คือเลข1อันนี้คือเลข2น้อยมาก อันนี้คือเลข3ครับ3จะมาไหมครับนี่ ผมให้ดูสถิตินะ3มาบ่อยมากเลยครับ โดยเฉพาะเลขบนแล้วก็เลข3ตัวท้าย3ครับ อันนี้เลข4ครับ มีน้อยครับล่างไม่มาเลยครับ อันนี้เลข5ครับ มีปะปายครับ อันนี้เลข6ครับ อันนี้เลข7ครับ โอ้ย7 7เยอะมากเลยครับ หรือว่า7จะมางวดนี้จับคู่กันเลย คนลงนี่แบตเบิดบอ อันนี้7ครับอันนี้8ครับ อันนี้9ครับ อ่ะดูเลยแบตคนมันลง แบตสิเบิดบอเอานี่เลขเด่น4ตัวครับมา1ตัวงวดนี้เอาไปจับให้ได้4ตัวครับให้ได้3ตัว3 5 9 8ครับเด่นมากๆเลยก็คือ5รองลงมาก็คือ3กับ9 8นี่ไม่เด่น8นี่ไม่เด่นครับ แต่จะเด่นที่5 9แล้วก็3 3ตัวนี้เด่นมากๆมาแน่นอนงวดหน้าแต่ว่า มันเด่นสุดก็คือเลข5งวดหน้านะเลข5
สวัสดีครับ ใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ไม้เอกนำนะครับ เมื่อนี้เด้อ6/6 6 มิถุนายนนะครับ ก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ขอให้ประสบ ผลสำเร็จนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ดั่งใจหวังนะครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทองนะครับ คิดสมบัติขอให้ได้สมบัตินะครับ ขอให้เฮงรวยร้อยล้านพันล้านนะครับ มีกินมีใช้ตลอดไปนะครับ แล้วก็เบิ้งให้จบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไม้เอกนำเด้องวดที่แล้วนะ7ลดคว่ำเลยครับ7เหียง งวดนี้นะครับ รัฐบาลปีนี้เป็น9ละ9มาเหียงนะครับ เป็นปีของมังกรทองปีลูกหลานพญานาค งวดหน้านี่16มิถุนาซื้อลอตเตอรี่95 97 98 92เด้อ9กับหามาแท้แต่บูมาตัวใดแต่คันหามาซื้อ57 58 59โชคดีเด้อมันมา
โอเคขอให้โชคดีนะขอให้เฮงมันลงคนมันลงเมื่อกี้นะมันหายไปใส่บ่ฮู้ อ่ะแคปครับ ไปจับเอาเองนะแม่แต่ผมบอกเลยว่า8มันโมเด่น แต่งวดนี้มันเด่น5มากเลยหาซื้อลอตเตอรี่ไว้57 58 59กลับด้วย75 85 95 59แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อันตรายนะครับก็คือ53แล้วก็35บอกเกือบเบิดแล้วดิบอกเกือบเบิดแล้วเด้ไผเบิ้งคลิปนี่ก็ได้เปรียบเขานะได้เปรียบชาวบ้านเขานะซาวซ่องเขาก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับก็โอเคขอให้โชคดีเด้อไปแล้วเด้อสวัสดีครับ เบิ้งบ่ทันก็เบิ้งย้อนหลังเอาเดี๋ยวว่าแต่ผมสิไปหามาให้อยู่เบีย